สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 นะคะ คลิปนี้พอลล่าจะมาทำการรีวิวไอเทมระดับ Mystic นะคะ ซึ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะ 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ต้องขอขอบคุณทีมงาน Zone4 ด้วยนะคะ ที่ส่งไอเทมใหม่เข้ามาให้ชาว CCE นะคะ ได้ทำการรีวิวกันนะคะ ตอนนี้นะ มี 2 ชิ้นนะคะ ก็คือส่วนทรงผมนะคะ กับส่วนปีกนะคะ สวยทั้ง 2 ชิ้นเลยนะคะ ไอเทมระดับ Mystic นะคะ จะบังคับนะคะกำหนดเลเวลนะที่เลเวล 65 นะ แล้วตอนนี้พอล่าเลเวลไม่ถึงนะคะ ต้องใช้ Artifact นะคะ ในการแบบลดระดับไอเทมนะ ลดเลเวลไอเทมนะคะ ให้สวมใส่ได้นะ ก็เดี๋ยวมาลองใส่กันดูเลยนะคะ ว่าจะสวยงามตามท้องเรื่องหรือเปล่า แต่แบบในรูปโปรโมทอะสวยมากเลยนะคะ ดูละมุนมาก สวยละมุนนะคะ กดสุ่มออกมานะคะ ก็ได้ตรงตามตัวละครเลยนะ ไม่ต้องใช้เปลี่ยนแรนะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้กดสลับไอเทมนะ ยังเป็นไอเทมไอ้นี้อยู่ เป็นโชว์ช่อง normal อยู่นะ เดี๋ยวกดสลับนะคะ อ่ะ งงนะ <laughs> โอเค กดได้ใส่แล้วนะคะ โชว์แล้วนะ โอ้โห แบบ ดูสิคุณผู้ชมมันแบบละมุนละไม แบบ โอ้ยใสแบบเป็นสาวหวานขึ้นมาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ออก เอาประดับออกนะ เพราะว่าทรงผมอะมันจะมีเหมือนมงกุฎดอกไม้มาอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็สวยนะคะ ใส่เท่านี้ก็สวยนะคะ แล้วปีกนะคะ ด้านหลังนะ มันก็จะมีประดับดอกไม้นะคะ รู้สึกว่ามันแบบ สวยอะ อยากยืนหันหลังทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ รอบๆตัวก็จะเป็นออร่านะคะ เป็นเอฟเฟกต์หัวใจ ดวงน้อยๆสีขาวลอยฟุ้งฟิงขึ้นมานะ รู้สึกว่ามันแบบ สวยแบบผู้ดีอะนะคะ <laughs> แบบว่า ออร่าเอฟเฟกต์อะไรไม่ได้รุนแรงเกินไปนะคะ ก็มาดูกันนะ status นะคะ status ของปีกนะคะ ถือว่าโหดขึ้นมาจากระดับ Ultimate หน่อยนึงนะคะ อาจจะไม่ได้แบบโดด status อาจจะไม่ได้โดดขึ้นมามากนะคะ ก็จะมีบวก crit mage นะคะ แล้วเมื่อใส่2ส่วนนะ รวมกันก็จะได้โบนัสพิเศษเพิ่มไปอีกนะคะ บวก All Attack 100 นะคะ แล้วก็บวก crit mage เพิ่มมาอีก 7.5 นะคะ จากที่ในตัวปีกนะ มีบวก crit mage อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าสาย crit mage นี้ต้องมีไว้ใช้กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไปดู ทรงผมนะก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะ น่าจะเป็นที่ต้องการนะคะสำหรับสายถึกนะก็เล่นได้นะคะ มีบวกเลือดบวก เดฟนะคะ สำหรับความ คิดเห็นส่วนตัวของพอลล่านะคะ โหดไม่โหดไม่รู้นะ แต่ความสวยนะ ชนะเลิศนะ ชนะขาด ชนะใจเลยนะคะ น่าเสียดายนะ ที่ตอนนี้นะ ไอเทมระดับ Mythic นะคะ มันยังไม่สามารถครอบครองได้ง่ายๆนะ ถ้าอยากได้ระดับไอเทมระดับ Mythic นะคะ ทั้ง2ชิ้นนี้นะ ต้องได้จากการขุดเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมนะ ช่วงนี้นะก็จะเห็นนะ ชาวบ้านชาวช่องนะคะ ชาวโซนโฟนะ ก็เร่งขุดกันหาไอเทมระดับ Mythic นะคะ ก็ยังไม่รู้นะว่าอนาคตนะคะ จะมีการนำกล่องสุ่มหรืออะไรใดๆเข้ามาหรือเปล่านะ ต้องคอยติดตามชมนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สำหรับคลิปรีวิวไอเทมระดับ Mythic นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Channel SuperPauLa เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ